เจ้าหวัดดีเจ้า เจ้านางเทียมศรี ขัดฝั้น ประธานกลุ่มสัมมาชีพชุมชน ทองทิพย์บ้านจำเจ้า การรวมตัวของกลุ่มครั้งแรก ก็ไม่เริ่มมาจากจำนวนสมาชิกประมาณสาวท่านเจ้าได้รับ การสนับสนุนจากทางพัฒนาชุมชนอำเภอห้างฉัตร งบประมาณครั้งแรกที่เมื่อมาตั้งกลุ่มนะเจ้าเนาะ ก็ประมาณอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเจ้า ก็ได้มาทำการดำเนินการกลุ่มแบ่งเป็นสองส่วนเจ้า ส่วนหนึ่งก็คือ เอาไปทำปุ๋ยหมัก เพราะกลุ่มนี่ทำ ผักกันนะเจ้าเนาะ แบ่งปันแล้วก็ขายเป็นบางส่วน เอามาจัดตั้งเป็นทุนของกลุ่ม และก็ได้มาทำน้ำพริกเจ้า จากผลดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะเจ้าเนาะ จนถึงสิ้นปีก็มีกำไรอยู่ประมาณ สองหมื่น บาท จากการทำน้ำพริกแกง น้ำพริกลาบ น้ำพริกตาแดงเจ้าเนาะ แล้วก็ได้คัด เลือกจากสำนักงานพัฒนาชุมชนห้างฉัตร เพื่อเป็นตัวแทนของ อำเภอนี่ไปร่วมกับ ทางพัฒนาชุมชนจังหวัดเจ้า เข้าร่วมโครงการนำร่องเกษตรอินทรีย์ของลำปางเจ้า สำหรับโครงการโคกหนองนาเนื่องจาก ตัวเองนะเจ้าเนาะมีใจและครอบครัวนะเจ้ามีใจฮัก ด้านการเกษตรตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ามานะเจ้าเนาะ จนถึงปัจจุบัน ก็ได้ ทำตอนแรกก็เข้าโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะเจ้าเนาะ เสร็จมาก็ทำมาขยับขึ้นไปต่อยอดเป็นเกษตรอินทรีย์เจ้า แต่พอดีได้ทราบข่าวมาว่าทางเนี่ยพัฒนาชุมชนเนี่ยจะเปิดเปิดรับ การก็สมัครโครงการทำโคกหนองนาโมเดลเจ้า ก็เลยไปสมัครเอาตางตีพัฒนาชุมชนอำเภอห้างฉัตรนะเจ้าเนาะในพื้นที่หนึ่งไร่เจ้า จากเดิมตีผลผลิตก่อนที่เขาจะขุดโคกหนองนามีรายได้นะเจ้าเนาะต่อ เดือนมันก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาท แต่ตอนนี้นี่มีอยู่ประมาณ รายได้อยู่ตี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเจ้า การทำโคกหนองนาก็ทำให้เขาสามารถกักเก็บน้ำได้ ไว้ใจตลอดทั้งปีนะเจ้าเนาะหน้าแล้งกูเตียนี้เขาน้ำจะแห้ง แต่ตอนนี้นี่ ได้มา โครงการของเปิ่นมานี่มันก็ดีเจ้าเนาะทำเขาเขาได้ทำได้พักได้ตลอดทั้งปี มีน้ำใจบ่ต้องห่วงว่าน้ำทำได้ตลอดทั้งปีนะเจ้าคือคือการเพิ่มรายได้นะเจ้าเนาะลดรายจ่ายของเขาโดยจากสำหรับการทำเกษตรนี่ ก็ต้องใจต้องมาก่อนเจ้าเนาะ พร้อมด้วยครอบครัวมีใจฮัก แล้วก็ทำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเฮาเจ้า คือปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกเจ้าเนาะ เหลือกินเฮาก็แบ่งปัน แบ่งปันเสร็จเฮาก็เอาไปขายเพื่อเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ แล้วก็ลดรายจ่าย เพื่อเป็นแหล่งอาหารเจ้า เพื่อสืบทอดไว้ให้ลูกหลานเฮาเจ้าเนาะ มันต้องสดสะอาดปลอดสารเคมี เจ้าใครสนใจศึกษาดูงานเจ้าก็มาดูได้ที่บ้านจำหมู่หก ตำบลปงยางคก อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปางเจ้า เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม หก แปด หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ้า สำหรับวันนี้ขอบคุณเจ้า